ผักขะแยงเป็นผักพื้นบ้านมีตามท้องทุ่งนาพื้นที่เริ่มหายากแล้วนะคะ
จะ บาง สวัสดีค่ะ วันนี้ป๊อบจะพามาขยายต้นผักขะแยงไว้ทานกันนะคะ
ขั้นตอนแรกเลยคือการหาภาชนะมาใส่ดินไว้ปลูกแบบนี้เลยค่ะ ของป๊อบจะใช้เป็นดินทั่วไปที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ หรือบ้านใครที่มีทรายที่ใช้สำหรับการก่อสร้าง
ค่ะ
ก็สามารถนำทรายมาผสมกับน้ำแล้วก็ขยายพันธุ์ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ดินไม่ต้องเต็มนะคะ
ใส่ดิน
ใส่แค่แบบพอดีประมาณครึ่งถัง จากนั้นรดน้ำให้ชุ่มแบบนี้เลยค่ะ ผักขะแยงสามารถทานได้ทั้งต้นเลยนะคะ เขาจะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ
คะ
เมื่อเราเตรียมดินเสร็จแล้วเราก็นำต้นผักขะแยงมาแบ่งเป็นสัดส่วนแบบพอดีนะคะ แล้วก็ปักลงในดินแบบนี้เลยแบบนี้จนครบภาชนะที่เราเตรียมเอาไว้
ทำ ต้นไว้
เขาอาจจะล้มบ้างเหี่ยวบ้างไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะฟื้นตัวขึ้นมา ขยายไว้แบบนี้จะทำให้เรามีผักขะแยงไว้ทานตลอดทั้งปีเลยค่ะ ผักขะแยงสามารถทำได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตำน้ำพริกนำไปเป็นเครื่องปรุง
หรือ
กลิ่นของเขาจะช่วยดับกลิ่นคาวได้อย่างดีเลยค่ะ นี่นะคะ ผ่านไปสามวันแล้วผักขะแยงเริ่มตั้งตัวแล้วค่ะ
ผักขะแยงเริ่มสวยแล้วใช่ไหมคะ
คลิปหน้า
จะมาอัปเดตให้ชมฝากติดตามด้วยนะคะ